มวยไทย ศิลปศาสตร์ทางด้านการต่อสู้ ซึ่งโรมรันพันตูด้วยอาวุธที่อยู่คู่กับร่างกายมนุษย์มาตั้งแต่เกิด นั่นก็คือ อวัยวะต่างๆ ทั้งหมัด เท้า เข่า ศอก แขน ขา แข้ง ศิลปะที่สำแดงเอกลักษณ์แห่งความเป็นไทย ซึ่งโด่งดังไกลไปทั่วโลกมาช้านาน ในตำราพาหุยุทธมวยไทยไชยา มีจารึกชื่อเรียกวิธีการฝึกต่างๆ อาทิ ปั้นหมัด พันแขน พันหมัด ยกย่าง พัดมาลา จูบศอก เหวี่ยงแข้ง ฉัด ย่างสามขุม เป็นต้น หลักหมุดจุดกำเนิดของมวยไชยา มีข้อสันนิษฐานกันว่า น่าจะมาจากย่านพุมเรียง โดยชื่อเสียงอันเกรียงไกรของมวยไชยา ร่ำลือกันว่าเป็นมวยท่าดี มีลีลาการต่อสู้ที่สวยงาม มีเอกลักษณ์ตรงที่การป้องกันตัวอันรัดกุม โดดเด่นทางด้านการต่อสู้ ด้วยการคลุกวงใน ใช้ความคมของส่วนต่างๆ ในร่างกายทำลายคู่ต่อสู้ และจากหลักฐานเก่าการทำให้มีการสันนิษฐานกันว่า มวยไชยา มวยท่าดีมีความเกี่ยวพันกับหลวงพ่อมา หรือที่ชาวไชยาเรียกกันติดปากว่า พ่อท่านมา เกจิปรมาจารย์ ผู้ถ่ายทอดศิลปะวิทยาการต่อสู้ แม่ไม้มวยไชยา มาตั้งแต่เมื่อนับร้อยปีที่แล้ว ประวัติความเป็นมาของพ่อท่านมา มีการจารึกบันทึกเอาไว้ว่า ท่านเดินทางธุดงค์จากเมืองหลวงมาที่เมืองไชยา และได้สำแดงปาฏิหาริย์ใช้กะลามะพร้าวครอบจับช้างตกมัน ที่กำลังอาละวาดฟาดงวงจ้วงงาได้เป็นผลสำเร็จ ทำให้ชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธา สร้างอารามแห่งหนึ่งให้ไว้เป็นปูชนียสถาน วัดซึ่งปัจจุบันเรียกขานกันว่า วัดทุ่งจับช้าง ต่อมาแม่ไม้มวยไชยาจากพ่อท่านมา ก็ได้รับการถ่ายทอดเป็นมรดก ตกสู่ผู้คนบนเมืองไชยารุ่นต่อๆ มา อาทิ พระยาวจีสัตยารักษ์ ขำศรียาภัย เจ้าเมืองไชยา อาจารย์เขตศรียาภัย บุตรชายของพระยาวจีสัตยารักษ์ และนายปลองจำนงทอง หนึ่งในสุดยอดนักมวยแห่งเมืองไชยา ผู้ได้รับการแต่งตั้งให้มีบรรดาศักดิ์ว่า หมื่นมวยมีชื่อ อันเนื่องมาจากในสมัยล้นเกล้าพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 พระยาวจีสัตยารักษ์ได้นำนักมวยไชยาที่มีชื่อว่านายปลองจำนงทอง มาทำการชกหน้าพระที่นั่ง ในงานพระเมรุกรมขุนมรุพงศ์สิริพัฒน์ ณ ทุ่งพระเมรุ กับนักมวยโคราช ซึ่งนักมวยไชยาได้รับชัยชนะ ด้วยลีลาท่ามวยที่สวยงาม แต่แฝงไว้ด้วยความดุดัน ทำให้มวยไชยาได้รับการกล่าวขวัญจนลือลั่นกันไปทั่วบ้านย่านเมือง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา